ความคิดผิดๆที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณพัง โดยไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ชีวิตคิดบวกพอดแคสต์รายการที่จะชวนคุณมาสำรวจสุขภาพดี พลังใจดีสำหรับวัยเกษียณและคนที่คุณรัก คุณเคยคิดไหมว่าหลังเกษียณแล้ว ชีวิตคุณเดินไปในทางไหนต่อ หลายคนแอบถามตัวเองในความเงียบว่า ฉันยังมีคุณค่าอยู่ไหม หรือวันนี้ฉันกลายเป็นภาระของใครไปแล้ว คำถามเหล่านี้เหมือนเบาๆ แต่ความจริงกลับหนักในใจ จนทำให้บางคนหมดแรงที่จะยิ้มต่อ หลายครั้งเราหลงเชื่อว่าความแก่คือจุดสิ้นสุด แต่แท้จริงแล้ว อายุที่มากขึ้นคือหลักฐานว่าเราผ่านอะไรมามากมาย และวันนี้ควรเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตยังเต็มไปด้วยความหมาย คลิปนี้อยากพาคุณมาสะกิดใจผ่าน 5 ความคิดผิดๆที่เผลอทำให้ชีวิตหลังเกษียณพัง โดยไม่รู้ตัว เพื่อให้เราได้รู้ทัน และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆว่า ความสุขหลังเกษียณยังเป็นไปได้เสมอ ขอเพียงเราเลือกที่จะเปิดใจ และไม่หลงติดอยู่กับความคิดที่ฉุดรั้งเราไว้ 1. คิดว่าต้องเก็บเงินไว้ใช้เองอย่างเดียว รู้ไหมคะว่า ผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อย มักมีความคิดฝังหัวว่า เงินต้องเก็บไว้ใช้เองเท่านั้น เพราะกลัวว่าแก่ไปจะเป็นภาระลูกหลาน กลัวว่าจะไม่มีใครเหลียวแล กลัวว่าสักวันหนึ่งจะถูกทอดทิ้ง คำว่ากลัวนี่เองที่ทำให้หลายคนกอดเงินก้อนนั้นแน่น จนไม่กล้าแตะใช้ ไม่กล้าแบ่ง ไม่กล้าลงทุนกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ อย่างสุขภาพหรือความสุขของตัวเอง ฟังดูเหมือนเป็นการป้องกันตัวที่ดี แต่แท้จริงแล้วมันกลับเป็นดาบสองคมที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณ กลายเป็นการอยู่รอด มากกว่าการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและความหมาย ลองนึกภาพดูสิคะ ว่าหลังจากเหน็ดเหนื่อยทำงานมาตลอดชีวิต อดออมทุกบาททุกสตางค์เพื่อให้ได้มีก้อนเงินสักก้อนหนึ่งเป็นที่พึ่งยามแก่เฒ่า หลายคนคิดว่าเพียงเท่านี้ก็คงพอแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ หากรอบตัวไม่มีใครให้แบ่งปันความสุขด้วย เงินก้อนนั้นมันก็เป็นเพียงตัวเลขในสมุดบัญชีที่นอนนิ่ง ไม่ต่างจากสมบัติที่เก็บไว้ในหีบ แต่ไม่เคยเปิดออกมาใช้ มีเรื่องเล่าของผู้สูงวัยคนหนึ่งที่เกษียณแล้ว เขาภูมิใจมาก เพราะมีเงินเก็บหลายล้าน หลังเกษียณ เขาเก็บเงินไว้กับตัวเอง ไม่แบ่ง ไม่ลงทุนกับครอบครัว เขาคิดเสมอว่า ฉันต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ไม่ต้องง้อใคร แต่เมื่อสุขภาพเริ่มแย่ ต้องเข้าโรงพยาบาล เงินที่มีก็ถูกใช้ไปกับค่ารักษาแทบทั้งหมด และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ เวลานอนรักษาตัว เขารู้สึกโดดเดี่ยว ลูกหลานมาเยี่ยมเพียงบางครั้ง เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยแบ่งปัน ไม่เคยสร้างความสัมพันธ์เอาไว้ เงินก้อนที่หวงแหนกลับไม่สามารถซื้อใจใครให้อยู่เคียงข้างได้ ในอีกด้านหนึ่งก็มีผู้สูงวัยอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอะไรนัก แต่เขาใช้ชีวิตอย่างรู้จักสมดุล เงินบางส่วนใช้ดูแลสุขภาพตัวเอง ไปตรวจร่างกาย ซื้ออาหารดีๆ บางส่วนแบ่งไว้พาลูกหลานไปเที่ยว ไปกินข้าวด้วยกัน บางส่วนเอาไปทำบุญช่วยเหลือคนลำบาก ทุกครั้งที่ใช้เงินเพื่อสร้างรอยยิ้มและความสัมพันธ์ เขากลับได้สิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้กลับมา นั่นคือความสุขใจและความรักที่ห้อมล้อมอยู่รอบตัว แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุเคยย้ำว่า คุณภาพชีวิตหลังเกษียณไม่ได้วัดจากตัวเลขในบัญชี แต่จากสุขภาพกาย สุขภาพใจ และเครือข่ายความสัมพันธ์ องค์การอนามัยโลกเองก็ยืนยันเช่นกันว่า ผู้สูงวัยที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวและเพื่อนฝูง จะมีความเสี่ยงป่วยเป็นโรคซึมเศร้าน้อยลง มีภูมิคุ้มกันแข็งแรงกว่า และมักอายุยืนกว่าคนที่เก็บตัว แม้ว่าจะมีเงินเยอะก็ตาม งานวิจัยทางจิตวิทยาก็ให้ข้อมูลน่าสนใจ เขาพบว่าการใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือเพื่อสร้างประสบการณ์ร่วม จะทำให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมา มากกว่าการใช้เงินเพื่อตัวเองเพียงลำพัง หมายความว่า เวลาที่เราใช้เงินพาหลานไปเที่ยว ซื้อของเล็กๆ ให้เพื่อนบ้าน หรือแบ่งปันให้คนลำบาก ความสุขใจที่ได้กลับมา จะคงอยู่นานกว่าการซื้อของเพื่อตัวเองเสียอีก ในแง่ธรรมะ พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยสอนว่า ทรัพย์ที่แท้จริงไม่ใช่เงินทอง แต่คือความรักและความเมตตาที่เรามีต่อกัน เงินทองก็เหมือนน้ำ ถ้าเก็บไว้ไม่ให้ไหล มันก็จะเน่าเสีย แต่ถ้าปล่อยให้ไหลไปเกื้อกูลผู้อื่น น้ำก็จะใสสะอาด และทำให้ทุกชีวิตได้ประโยชน์ อยากชวนให้ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เรากำลังใช้ชีวิตแบบไหน กำลังหวงเงินเก็บไว้ใช้เองจนไม่กล้าใช้มันเพื่อสร้างความสุขเล็กๆ ให้กับตัวเองและครอบครัวหรือเปล่า เรากำลังพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนเงินก้อนนั้นให้เป็นความทรงจำดีๆ ที่อยู่กับเราตลอดไปหรือเปล่า และถ้าวันหนึ่งสุขภาพไม่เอื้อให้เดินทาง ไม่เอื้อให้ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้เต็มที่ เงินที่เก็บไว้นั้นยังมีค่าแค่ไหนกันแน่ บางทีการคิดว่าต้องเก็บเงินไว้ใช้เองอย่างเดียว อาจดูเหมือนความมั่นคง แต่แท้จริงแล้ว มันกำลังค่อยๆ ตัดเราออกจากความสุข ความสัมพันธ์ และคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ก็ได้ค่ะ
2. คิดว่าฉันเป็นภาระลูกหลานเสมอ หลายคนเมื่อก้าวเข้าสู่วัยเกษียณ มักเผลอคิดไปเองว่า การมีอายุเยอะขึ้น เท่ากับเรากลายเป็นภาระของลูกหลาน ความคิดนี้เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ที่กดทับหัวใจทำให้ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ไม่กล้าแสดงความรู้สึก และบางครั้งยังทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความเหงาและความเศร้า ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตหลังเกษียณไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบความคิดนี้เลย หลายครั้งที่ได้ยินเรื่องราวของคนสูงวัยที่พูดว่า ไม่อยากให้ลูกลำบากเพราะเรา หรืออยู่ไปก็เป็นภาระเขา ฟังแล้วเจ็บลึกๆในใจ เพราะความรู้สึกเหล่านี้มันกัดกินความสุขที่เราควรจะได้รับในช่วงวัยปลายของชีวิต จริงๆ แล้วสิ่งที่ลูกหลานต้องการ ไม่ใช่ให้เราหายไปจากชีวิตพวกเขา แต่เขาอยากให้เราอยู่เป็นร่มเงา เป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นคนสำคัญที่ยังคงให้คุณค่ากับครอบครัว ลองนึกถึงเรื่องราวของคุณลุงคนหนึ่งที่เคยทำงานเป็นครู หลังเกษียณเขาเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่อยากไปอยู่กับลูกหลาน เพราะกลัวเป็นภาระ ทั้งๆที่ลูกๆทุกคนยืนยันว่าพร้อมดูแลเสมอ สุดท้ายเขากลับใช้ชีวิตอย่างเหงาๆ มีปัญหาสุขภาพแต่ไม่กล้าไปโรงพยาบาล เพราะกลัวค่าใช้จ่ายจะตกเป็นภาระของลูกหลาน ความคิดแบบนี้ทำให้คุณลุงเหมือนคนที่ค่อยๆ ปิดประตูใส่ตัวเอง ทั้งที่ความจริงแล้ว ลูกหลานอยากให้เขาเปิดใจและอยู่ใกล้ๆ เพื่อได้ดูแลกัน ถ้าถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญคำตอบคือ เพราะความคิดที่ว่า ฉันเป็นภาระลูกหลาน มันทำร้ายทั้งใจและกาย คนที่คิดแบบนี้มักจะรู้สึกหมดคุณค่า ไม่กล้าเข้าสังคม ไม่กล้าใช้ชีวิตตามปกติ และยังมีผลต่อสุขภาพจิตโดยตรง งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ เป็นหนึ่งในสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ผู้สูงวัยซึมเศร้า และซึมเศร้าก็ทำให้สุขภาพกายแย่ลงไปด้วย สถาบันวิจัยด้านผู้สูงอายุในญี่ปุ่น เคยทำการศึกษาพบว่า ผู้สูงวัยที่คิดว่าตัวเองเป็นภาระครอบครัว มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าคนที่คิดบวกถึง2 เท่า และสุขภาพร่างกายก็ถดถอยเร็วกว่า ทั้งที่จริงแล้ว การคิดบวก การเห็นคุณค่าในตัวเอง ช่วยให้มีชีวิตยืนยาวและแข็งแรงขึ้นได้หลายปี นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่เป็นข้อมูลที่แพทย์และนักวิจัยยืนยันชัดเจน ในทางธรรมะ พระไพศาลวิสาโลเคยสอนว่า คนเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่าเราทำอะไรได้มากหรือน้อย แต่เพราะการมีอยู่ของเรานั้นมีความหมายต่อคนรอบข้าง เพียงแค่การเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย ก็เป็นที่พึ่งทางใจให้ลูกหลานได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำอะไรใหญ่โตเลย การคิดว่าเป็นภาระคือการมองคุณค่าของตัวเองแคบเกินไป ลองถามใจตัวเองดูว่า วันนี้เราเคยมองเห็นคุณค่าของตัวเองบ้างไหม หรือเราปล่อยให้ความคิดว่าฉันเป็นภาระมาปิดบังแสงสว่างในชีวิต ถ้าเรามองย้อนกลับไปจริง ๆ จะพบว่า ทุกสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งชีวิต ตั้งแต่เลี้ยงลูก อดทนทำงาน สร้างครอบครัว ล้วนเป็นรากฐานที่ทำให้ลูกหลานยืนได้อย่างมั่นคงในวันนี้ แล้วเหตุใดเราจะต้องลดคุณค่าของตัวเองลงเพียงเพราะอายุมากขึ้น สิ่งที่ควรทำแทนการคิดว่าตัวเองเป็นภาระคือการเปลี่ยนมุมมองใหม่ ให้เห็นว่าเรายังมีบทบาทที่สำคัญเสมอ เราอาจจะไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อน แต่เรายังสามารถให้คำปรึกษา ถ่ายทอดประสบการณ์ และเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานได้เสมอ อีกทั้งยังสามารถดูแลสุขภาพกายใจของตนเอง เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนรุ่นหลัง และอย่าลืมว่าลูกหลานไม่ได้มองเราด้วยสายตาของภาระ แต่เขามองเราในฐานะคนที่เขารักและเคารพที่สุด บางครั้งเพียงแค่รอยยิ้มเล็ก ๆ ของเรา ก็เป็นพลังใจมหาศาลให้เขาสู้ต่อในชีวิตประจำวันแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่ใจเราแอบถามว่า เรากำลังเป็นภาระหรือเปล่า ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า วันนี้เราจะใช้ชีวิตให้เป็นของขวัญแก่ลูกหลานอย่างไรดี
3. คิดว่าแก่แล้วไม่ต้องดูแลสุขภาพ หลายคนเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ มักจะเผลอพูดกับตัวเองว่า แก่แล้วดูแลไปก็เท่านั้น คำพูดสั้นๆ แบบนี้ฟังเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันอันตรายกว่าที่คิด เพราะมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือความเชื่อที่ค่อยๆ บั่นทอนทั้งร่างกาย และจิตใจของเราโดยไม่รู้ตัว เหมือนกับการปล่อยให้บ้านหลังหนึ่งทรุดโทรมลงทุกวัน ทั้งๆที่ถ้าเราดูแลมันไว้ บ้านก็ยังคงน่าอยู่และอบอุ่นได้เสมอ เรื่องนี้สำคัญก็เพราะว่า เมื่อเราเริ่มเชื่อว่า แก่แล้วไม่ต้องดูแลสุขภาพ มันจะทำให้เราเลิกใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ที่จริงแล้วสำคัญมาก เช่น ไม่ไปตรวจสุขภาพประจำปี ไม่ออกกำลังกาย ไม่กินอาหารที่ดีต่อร่างกาย หรือแม้กระทั่งปล่อยให้ความเครียดสะสม โดยไม่จัดการ สิ่งเหล่านี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่สะสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นโรคใหญ่ที่ยากจะแก้ไข หลายครอบครัวต้องเจ็บปวด เพราะคนที่รักล้มป่วย ทั้งที่จริงๆ แล้วสามารถป้องกันได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ในทางการแพทย์มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนว่า การดูแลสุขภาพในวัยเกษียณ มีผลต่ออายุขัยและคุณภาพชีวิตโดยตรง สถาบันสุขภาพผู้สูงอายุในสหรัฐอเมริกาพบว่า ผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพียงสัปดาห์ละ 150 นาที ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ เบาหวาน และภาวะสมองเสื่อมได้มากกว่า
30-40% นอกจากนี้ยังช่วยให้อารมณ์แจ่มใส ลดอาการซึมเศร้า และทำให้มีพลังใจที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นด้วย ในทางพระพุทธศาสนา พระท่านก็มักจะสอนว่า กายนี้คือพาหนะของชีวิต ถ้าเราปล่อยให้พาหนะพังโดยไม่ดูแล ก็ยากที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างราบรื่น แม้จะอายุมากขึ้น แต่การหมั่นดูแลกาย ใส่ใจใจ และรักษาวินัยเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ก็คือการทำบุญกับตัวเอง และยังเป็นการทำบุญกับลูกหลาน เพราะเราจะได้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เขานานขึ้น คำถามคือ วันนี้เราดูแลตัวเองจริง ๆ หรือยัง หรือเรากำลังปล่อยให้ความคิดว่า แก่แล้วไม่ต้องดูแล เข้ามาปิดโอกาสในการมีชีวิตที่แข็งแรงและมีคุณค่าอยู่ ลองถามตัวเองดูว่า อยากใช้เวลาหลังเกษียณ นั่งอยู่บนเตียงคนป่วย หรืออยากใช้มันเพื่อยิ้มกับลูกหลาน กินข้าวพร้อมครอบครัว และเดินเล่นรับลมเย็นๆ อย่างมีความสุข การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินไป เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ได้เสมอ เช่น เดินวันละนิด กินผักผลไม้เพิ่ม ดื่มน้ำให้พอ พักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจร่างกายประจำปี เมื่อเราดูแลตัวเอง เราไม่ได้แค่ยืดอายุ แต่เรากำลังยืดช่วงเวลาที่มีความสุขกับคนที่เรารักออกไปด้วย ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความคิดผิดๆ แบบนี้มาขโมยความสุขในบั้นปลายชีวิตไป ลองหันมารักและดูแลตัวเอง เหมือนที่เคยดูแลครอบครัวมาตลอดชีวิต แล้วเราจะพบว่าความสุขหลังเกษียณนั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลย เพียงแค่เปลี่ยนความคิดนิดเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนไปมากแล้ว
4. คิดว่าอยู่คนเดียวสบายกว่า ไม่ต้องยุ่งกับใคร บางครั้งในวัยเกษียณ หลายคนอาจเผลอคิดในใจว่า อยู่คนเดียวน่ะสบายดี ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องรบกวนใคร ไม่ต้องฟังใครบ่น ฟังเผินๆเหมือนเป็นความคิดที่ปลอดภัย แต่จริงๆ แล้ว ความคิดนี้ค่อยๆ กัดกินหัวใจอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนบ้านที่ปิดประตูหน้าต่างเงียบสนิท ไม่ให้ใครเข้า แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความเงียบที่กดทับจิตใจ เพราะความจริงแล้ว มนุษย์เราไม่เคยถูกออกแบบมาให้อยู่ลำพังโดยเด็ดขาด การที่เราตัดขาดตัวเองออกจากความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับลูกหลาน เพื่อนบ้าน หรือแม้แต่ชุมชนรอบๆตัว ผลลัพธ์ที่ตามมามักจะไม่ใช่ความสงบสุขอย่างที่คิด แต่กลับเป็นความเหงา ความโดดเดี่ยว และความรู้สึกไร้ค่า งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันตรงกันว่า ความเหงารุนแรงไม่ต่างจากการสูบบุหรี่วันละ 15 ซอง มันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันสูง ภาวะซึมเศร้า และยังเร่งให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นกว่าคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
ลองนึกถึงเรื่องของคุณยายคนหนึ่งที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัว หลังเกษียณ เธอตัดสินใจอยู่คนเดียว เพราะกลัวจะเป็นภาระลูกหลาน เธอปิดประตูบ้านเงียบๆ วันทั้งวันนั่งดูทีวีโดยไม่คุยกับใคร ผ่านไปหลายปี เธอกลายเป็นคนที่ยิ้มยาก พูดน้อย และสุขภาพใจก็เริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายต้องไปพบแพทย์ เพราะมีอาการซึมเศร้าและนอนไม่หลับ ลูกหลานที่เห็นก็รู้สึกเจ็บปวดใจ เพราะสิ่งที่เธอคิดว่าการไม่รบกวนใคร กลับกลายเป็นการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในทางการแพทย์มีหลักฐานชัดเจนว่า การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้จริง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ติดตามคนมานานกว่า 70 ปีพบว่า ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนมีความสุขและอายุยืน ไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่คือความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ คนที่มีเพื่อน มีครอบครัว หรือมีสังคมที่คอยพูดคุยอยู่เสมอ มีแนวโน้มป่วยน้อยลง สุขภาพจิตแข็งแรง และอายุยืนยาวกว่าคนที่เลือกตัดขาดจากผู้คนรอบตัว ลองนึกถึงมุมของธรรมะดูบ้าง พระอาจารย์หลายท่านก็เตือนว่า การอยู่คนเดียวกับการอยู่โดดเดี่ยวไม่เหมือนกัน อยู่คนเดียวอาจหมายถึงความสงบ แต่ถ้าใจเราปิด ไม่ยอมรับใคร ไม่เปิดให้ความรักและความเมตตาเข้ามา แบบนั้นคือความโดดเดี่ยวที่บั่นทอนใจ เพราะท่านยังบอกด้วยว่า สังฆะหรือการอยู่ร่วมกันของผู้คน คือรากฐานของพลังใจ เราต้องอาศัยกันและกันจึงจะพ้นทุกข์ได้ คำถามคือทุกวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตแบบเปิดรับ หรือกำลังค่อยๆ ปิดประตูใจตัวเองทีละบานโดยไม่รู้ตัว เรากำลังบอกตัวเองว่าอยู่คนเดียวสบายกว่า ทั้งที่ลึกๆในใจก็อยากมีใครสักคนคอยฟัง คอยถามไถ่ว่า วันนี้กินข้าวหรือยัง วันนี้เหนื่อยไหม หรือจริงๆ แล้วเรากำลังปล่อยให้ความกลัว ความเกรงใจ หรือความดื้อรั้น มาทำให้เราตัดโอกาสจากสิ่งที่เป็นพลังใจสำคัญที่สุดในวัยนี้ ชีวิตหลังเกษียณไม่ควรเป็นชีวิตที่อยู่ท่ามกลางความเงียบ แต่ควรเป็นช่วงเวลาที่หัวใจยังได้อบอุ่น จากการมีคนรอบข้าง ไม่จำเป็นต้องไปหาเพื่อนเยอะ ไม่ต้องฝืนเข้าสังคมใหญ่โต แค่เปิดใจคุยกับลูกหลานบ้าง โทรหาคนรู้จักเก่าบ้าง หรือไปนั่งคุยกับเพื่อนบ้านตอนเย็นๆ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจเรามีแรงเต้นต่อไป อย่าปล่อยให้ความคิดผิดๆแบบนี้ ขโมยความสุขในวัยเกษียณ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การปิดกั้นตัวเอง แต่อยู่ที่ยอมเปิดใจให้ตัวเองได้รักและถูกรักอีกครั้ง ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เราอยากเป็นบ้านที่ปิดตายเงียบเหงา หรืออยากเป็นบ้านที่ยังคงมีเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และความอบอุ่นที่ไม่เคยหายไป
5. คิดว่าหมดเวลาแล้ว เลยไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ หลายคนเมื่อถึงวัยเกษียณก็มักจะคิดกับตัวเองว่า เราก็อายุมากแล้ว จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำไม มันหมดเวลาแล้ว ความคิดแบบนี้ฟังดูเหมือนธรรมดา แต่จริงๆแล้วอันตรายมาก เพราะมันคือการปิดประตูชีวิตตัวเองอย่างช้าๆ เหมือนคนที่นั่งอยู่ในห้องเงียบๆ แล้วค่อยๆ ดับไฟให้มืดลงเรื่อยๆ สุดท้ายก็เหลือเพียงความว่างเปล่า การหยุดเรียนรู้ไม่ใช่แค่การไม่อ่านหนังสือ หรือไม่ลองทำสิ่งใหม่ แต่คือการบอกกับใจตัวเองว่า เราหมดคุณค่าแล้ว ซึ่งเป็นความคิดที่บั่นทอนทั้งกายและใจ แบบไม่รู้ตัว ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะสมองของคนเราไม่ได้เสื่อมลงเพียงเพราะอายุ แต่เสื่อมลงเพราะเราไม่ใช้มัน งานวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกไว้ว่า สมองมีสิ่งที่เรียกว่า neuroplasticity หรือความสามารถในการสร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ ได้ตลอดชีวิต แม้จะอายุ 70 หรือ 80 ปี ถ้ายังใช้สมอง ยังฝึกคิด ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สมองก็ยังสร้างเส้นทางใหม่ๆ ได้ เหมือนต้นไม้ที่ยังแตกกิ่งก้านออกมาเรื่อยๆ ในขณะที่ถ้าเราไม่ใช้ ไม่กระตุ้น มันก็จะหดเล็กลง เหี่ยวเฉา และทำงานได้ช้าลง มีเรื่องเล่าที่ชวนให้เห็นภาพจริงๆ อยู่เรื่องหนึ่ง คุณตาคนหนึ่งอายุ 72 ปี หลังจากเกษียณ เขารู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความหมาย จนวันหนึ่ง เขาได้ไปเรียนคอมพิวเตอร์พื้นฐานกับกลุ่มผู้สูงอายุ ตอนแรกเขาก็คิดว่าเราจะไปทำอะไรไหว แต่พอเริ่มเรียน เขากลับหัวเราะออกมาเมื่อพิมพ์อีเมลฉบับแรกได้ แล้วจากตรงนั้นเขาก็ได้เพื่อนใหม่ ได้ใช้วิดีโอคอลคุยกับลูกหลานที่ต่างประเทศ จนทุกวันนี้เขาบอกว่า ไม่คิดเลยว่าชีวิตหลังเกษียณจะสดใสได้ขนาดนี้ แค่กล้าลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงมากมาย เพียงแต่บางคนยังไม่ยอมเปิดใจ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองหลายท่านยังยืนยันตรงกันว่า การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษา ดนตรี งานฝีมือ หรือแม้แต่การออกกำลังกายรูปแบบใหม่ มีผลโดยตรงต่อการชะลอโรคสมองเสื่อม อัลไซเมอร์ และยังช่วยเพิ่มความสุขในชีวิตประจำวัน เพราะทุกครั้งที่เราทำสิ่งใหม่ๆ สมองจะหลั่งโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขออกมา นี่จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพกายและใจระยะยาว บางครั้งคำว่าเรียนรู้ไม่ได้หมายถึงการกลับไปนั่งเรียนในห้องสี่เหลี่ยมเหมือนตอนเด็ก แต่อาจหมายถึงการลองหัดทำอาหารเมนูใหม่ๆ การดู YouTube แล้วทำตาม การลองปลูกต้นไม้พันธุ์ที่ไม่เคยปลูก หรือการเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อติดต่อกับเพื่อนๆและลูกหลาน เหล่านี้ล้วนแล้วแต่กระตุ้นสมองทั้งสิ้น
และที่สำคัญคือ มันทำให้เรารู้สึกยังเชื่อมโยงกับโลก ไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ลองคิดดูสิว่า ถ้าวันนี้เราเชื่อว่าหมดเวลาแล้ว เราก็จะไม่กล้าเปิดโทรศัพท์ใหม่ๆ ไม่กล้าลองเล่นไลน์หรือ Facebook ไม่กล้าลองหัดร้องเพลง หรือออกกำลังกายท่าที่ไม่เคยทำ แล้วชีวิตหลังเกษียณก็จะวนเวียนอยู่แต่กับความเหงา ความเบื่อ และความคิดซ้ำๆในหัว แต่ถ้าเปลี่ยนแค่ความคิดเดียว จากหมดเวลาแล้ว เป็นเรายังเหลือเวลาอีกตั้งหลายปี มันก็จะเหมือนเราได้ของขวัญชิ้นใหม่ ที่ทำให้ชีวิตมีสีสันขึ้นทันที พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าผ่านมากี่ปี ไม่ว่าอายุกี่มากน้อย หากวันนี้ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ยังไม่สายที่จะเติมสิ่งดีๆ ให้กับชีวิต คนจำนวนไม่น้อย เสียใจตอนอายุมาก เพราะมัวแต่บอกตัวเองว่า ไว้ก่อน ไว้ก่อน จนกลายเป็นสายไปแล้ว ทั้งที่ความจริงไม่เคยมีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ ดังนั้นสิ่งที่อยากชวนถามใจตัวเองในวันนี้คือ เราอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเหี่ยวเฉา หรืออยากตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยความรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆ รอเราอยู่ คำตอบนี้ไม่มีใครให้แทนได้ มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเลือกได้
เมื่อเราพูดถึงชีวิตหลังเกษียณ หลายคนอาจนึกถึงความเงียบสงบ การได้พักผ่อนจากงานที่ทำมาตลอดชีวิต หรือการมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แต่ในความจริง เส้นทางชีวิตช่วงนี้กลับเต็มไปด้วยความท้าทายทางใจที่เรามักมองข้ามไป ความคิดเล็กๆ ที่สะสมอยู่ในหัวทุกวันนี่แหละ ที่ค่อยๆ สร้างกำแพงกั้นไม่ให้เราได้สัมผัสกับความสุขอย่างแท้จริง การรู้เท่าทันความคิดเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่ที่กำหนดคุณภาพชีวิตของเราเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ก็คือ เราไม่ได้แก่เกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้หมดโอกาสที่จะมีความสุข และไม่ได้ไร้คุณค่าที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานหรือคนรอบข้าง ชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่ช่วงเวลาของการถอยหลัง แต่คือเวทีอีกแบบหนึ่งที่เราได้แสดงบทบาทของผู้ให้ประสบการณ์ ผู้ให้คำแนะนำและผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า หลายคนลืมมองว่าการมีอยู่ของเรานี่แหละ คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับครอบครัว ลองคิดดูสิว่าหากเรายังเก็บความคิดผิดๆไว้ เช่น คิดว่าเงินต้องเก็บไว้ใช้เองอย่างเดียว ก็อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการใช้มันเพื่อสร้างความสุข หรือช่วยเหลือคนที่รัก หากเรามัวแต่คิดว่าเราเป็นภาระลูกหลาน ก็อาจทำให้หัวใจเราหม่นหมองไปโดยไม่จำเป็น ทั้งที่ในความจริงแล้ว ลูกหลานเขาต้องการแค่ได้เห็นเรายิ้ม และอยู่ใกล้ๆเท่านั้นเอง ถ้าเราคิดว่าแก่แล้วไม่ต้องดูแลสุขภาพ ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายอ่อนแอเร็วขึ้น ทั้งที่ยังมีโอกาสดูแล ฟื้นฟูและทำให้แข็งแรงได้ หรือถ้าเลือกอยู่คนเดียวเพราะคิดว่าสบายกว่า ก็มักจะทำให้หัวใจแห้งเหี่ยวไปโดยไม่รู้ตัว เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนต้องการความผูกพัน และหากเราคิดว่าหมดเวลาแล้วไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ ก็จะทำให้ชีวิตหยุดนิ่ง และสูญเสียความสดใสที่ยังสามารถมีได้ สรุปแล้วสิ่งที่ทำร้ายผู้สูงวัยมากที่สุด ไม่ใช่โรคภัย ไม่ใช่ความจน ไม่ใช่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่คือความคิดผิดๆที่เราปล่อยให้มันครอบงำ การรู้ทันความคิดเหล่านี้จึงเป็นเหมือนการปลดโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนความคิด เราก็จะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ เห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้น และพร้อมที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขและความหมาย ขอฝากข้อคิดเอาไว้ว่า อายุไม่ใช่กำแพง แต่เป็นสะพานที่พาเราไปสู่ช่วงเวลาที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต ทุกปีที่ผ่านไปไม่ได้พรากคุณค่าไปจากเรา แต่กลับเพิ่มร่องรอยประสบการณ์ที่เป็นเหมือนแสงไฟส่องทางให้คนรุ่นหลัง ทุกวันที่เรายังตื่นขึ้นมา ยังยิ้มได้ ยังหายใจได้ นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตได้เสมอ อย่าให้ความคิดผิดๆมาบอกเราว่าเราหมดเวลาแล้ว อย่าให้เสียงในหัวที่บอกว่าเราไม่มีค่ามาทำให้เราหยุดเดิน ลองเลือกที่จะเชื่อว่าวันนี้เรายังทำสิ่งใหม่ได้ ยังดูแลหัวใจให้เบิกบานได้ และยังสร้างความสุขเล็กๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้ตลอดเวลา เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขหลังเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสิ่งของภายนอก แต่มันเริ่มจากความคิดและหัวใจที่เลือกจะมองโลกในมุมที่งดงาม หากวันนี้คุณกำลังนั่งฟังและรู้สึกสะเทือนใจอยู่ในบางตอน นั้นอาจเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว ว่าคุณกำลังเริ่มเห็นความจริงบางอย่างในชีวิต อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะลองเดินออกจากความคิดเก่าๆ เพราะชีวิตยังมีอะไรดีๆ รอเราอยู่เสมอ